รถมึงวันนี้มีความพร้อมเท่าไหร่วะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์แหละ
เขียวอีพี่ก็พร้อมที่จะบวกร้อยเปอร์เซ็นต์เฮ้ย พี่อ่านซุปเปอร์ซิ่งครับเอารถคันไหนมาวะ
เอาคันส้มมาเสียบครับเอามาเสียบคันเขียวพี่
เออพาไป
มาเสีย
มึงจะเสียบรถกูแล้วเขาว่าคันนี้นี่มันเป็นตัวแรงแห่งเมืองประจวบเลยจริงหรือเปล่าวะ ก็พี่อ่านครับ อันนี้สเต็ปอะไรครับ
ลูกเก้าสิบกว่าพี่
เย็บแม่ แล้วก็อันนี้เป็น เอ้ยรถใครอ่ะ ดีมพี่ดีม เย็ดเดอร์นี่มันแบบวัยรุ่น เอ้ยเดี๋ยวกูลองเบิ้ลให้ดูดีกว่า เออดัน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 นะอ่าใช่ไหมก่อนที่จะขอกราบสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยเชื้อสายยุโรปทุกท่านเลยครับวันนี้พวกผมอินฟินิตี้แบงค์หรือสจนัมเบอร์วันครับผมนะผม
เผื่อกินไข่นั่งกินเฟรนช์ฟรายเฉยเผื่อดังเหมือนป้าแตนไงไข่เจียว
อืม
ว่าแต่
ก็คือกินข้าวเฉยๆมีคนดูสองแสนอะทำไมหรอ บ้านหลังนี้ซื้อไปแล้วเอาถามดีเท่าไหร่
เท่าไหร่
สามพันต่อคืน สามคืน
เป็นเงิน
เก้าพันคูณสุดคูณนะคูณสุดยอด คอนเทนต์พี่วันเนี้ย พี่จะพามารีวิวรถทั้งบ้านเลย
อ๋อนึกว่าจะมาชวนกินเฟรนช์ฟราย
น้องๆอ่ะ ต้องการที่จะดูหรือเปล่า พี่รู้ว่าต้องน้องๆต้องการที่จะดู
ต้องกินจับจับจับด้วยนะ
แซ่บหลาย เห็นรถปะบ่มีรถบรีวิวไข่ตด หันกล้องไปไข่ตด
เสียงมาจากพี่แพทเสียงมาจากพี่แพท
ก็คือแบบ น้องๆก็ดูเอาแล้วกันครับ พี่ก็ไม่ได้หล่อหรอก แต่ผู้หญิงแบบห้อมล้อมอะ
เปล่าเขานั่งกินเฟรนช์ฟราย
เอาแล้วนี่ครับ มีพี่แพรครับมา แล้วก็พี่เต๋า
ผู้ร่วมดูการ
พี่เต๋าด้วย พี่แพท แล้วก็พี่ปิ่น แล้วก็พี่เกดหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าหนึ่งไม่ถือว่าลุมนะไม่ได้แอคก็จะมีเด็กเหี้ยอยู่คนหนึ่งนั่งอยู่นอกบ้านใช่ไหมพี่อยากจะบอกว่าคลิปเนี้ยพี่อยากถ่ายแบบง่ายๆอะ
กินจับจับด้วยนะ
ซึ่งพี่ไม่อยากไปขี่รถวันเนี้ยเพราะว่าเนี่ยแผลพี่ปูดอีกแล้วครับเราดูตรงนี้ก่อนเดี๋ยวแผลจะอ้วกเนี่ยครับ เห็นไหมเลือดไหลเห็นไหมปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไหลอีกแล้ว ใกล้ไปเฮียเอ้ยไปกันว่าใครที่ชอบก็อย่าลืมติดตามให้ด้วยนะ
จะชิว
นั่นแหละ
ชิว
มีคนบอกว่าอยากดูสจยี่สิบสี่ชั่วโมงกูจัดให้เนี่ยวันๆก็อยู่อย่างเงี้ย
ต้องเล่นโทรศัพท์ด้วย
อ๋อได้
เออ ยังอยู่ท่านั้น
อ๋อเล่นโทรศัพท์ทิป
อืม
ดู TikTok อยู่วะอุ๊ยดูนานๆเซ็งมาปุ๊บเปิดมา Facebook เลื่อนดู
มึงเป็นอะไรอ่ะ
เลื่อนแชท ไม่มีคนแชทมาเลยน่าเบื่อ ทักไปไม่มีแต่อ่าน รู้ถ้ารู้ว่าชอบรู้ถ้ารู้ว่าชอบหนังสือเนี่ยซื้อให้นานแล้วนะ เพราะว่าเธอชอบอ่าน แต่ไม่ชอบตอบเอาไม่หาละมุกกูแล้วเนี่ย
Two thousand years later.
เอายังอยากดูรถยัง
ไปเถอะ
เอาไปไป
ทำไม
มา
เจ็บไหม
ใครทำกระจกใสขนาดนี้คุณดูครับ วันนี้พี่มาอยู่กับ
อะไรพี่
ป๋าเฟรม 90 องศาทำอะไรครับป๋าเฟรม
อ๋อขันได้ครับใจมันหลวมครับผม
ไล่ตรงนั้นอ่ะก้มๆลงเลยตรงนั้น
อะไรครับ
โอ้โห ดังไม่ดีเลยแบบหัวไอ้เฟรมมันไม่แบบไม่เหมือนไอ้เบิร์ดอ่ะ
เฮ้ย นี่จะตบหัวผมนะ
เออ ตบหน้าเลย
เฮ้ย ไม่ได้ดิตบทำไมล่ะ
ต้องตก
เดี๋ยวต่อเฮ้ย รถมึงวันนี้มีความพร้อมเท่าไหร่วะ
มีความพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์แหละ
เดี๋ยวอีพี่ก็พร้อมที่จะบวกร้อยเปอร์เซ็นต์เฮ้ย พี่อ่านซุปเปอร์ซิ่งครับ เอารถคันไหนมาวะ
เอาคันส้มมาเสียบคันเอ่อมาเสียบคันเขียวพี่
มาเสียบ
เออพาไป มึงจะเสียบรถกูแล้ว เดี๋ยวพาไปดูหน่อยวะมันมีไอเด็กวัยรุ่นที่เขาบอกว่าเป็นวัยรุ่นพูลวิลล่าอยู่คนนึงที่เขาแบบว่าชอบไปเที่ยวแบบว่าตามผับตามบาร์แล้วก็ไปเอาเด็กกลับบ้านตลอด บอกว่าห้าหมื่นเลี้ยงดูเจอกันอาทิตย์ละสองครั้งอะไรเนี่ย คนนี้แหละนะ
พี่แบงค์หรือเปล่า
เฮ้ยไม่ใช่ อันนี้คือโก๋นิวจัดว่าเด็ดนะครับแล้วก็ช่องอันซูเปอร์ซิ่งไหนๆก็ไหนๆแล้วรถเองเขาว่าคันนี้นี่มันเป็นตัวแรงแห่งเมืองประจวบเลยจริงก็เปล่าวะอันนี้สเต็ปอะไร
ครับผม เจ็ดสิบชักเจ็ดครับ เจ็ดโด
โก๋นิวนี่สนามนี้เนี่ยต้องไปติดตามชมกันเลยนะ ว่าจะแรงได้ขนาดไหนนะครับ ก็จะแดกใครได้หรือเปล่า <laughs> ไอโกนิวบอกล่าสุดไปหวดกันมาคัดลื่นไปแล้วนะครับ ก็
ยังไม่สุด ยังไม่สุด
เทือนเลยอ่ะ
อันนี้เป็นรถของพี่อั๋นนะครับผมก็พี่อั๋นครับ อันนี้สเต็ปอะไรครับ
ลูกเก้าสิบกว่าพี่
โอ้ยเจ็บแม่
เก้าสิบกว่าพี่
เก้าสิบเท่าไหร่
เก้าสิบห้าพี่ตอนนี้
เอาเอาจริงๆสเต็ปอะไรคันนี้เอาจริง
งง หกสิบอ่ะพี่หกสิบ
หกสิบชักเลย
จากเดิมพี่
ทำที่ไหนมา
มั่วๆพี่ ไม่ท่อนล่างพี่แหละท่อนล่างพี่แต่ชุดบนเป็นชุดบนแบบบ้านๆพี่
มัน ใช่เหรอ มันไม่บอกข้อมูลนะ ตอนนั้นสมัยที่ทำรถให้มันไปก็ รู้สึกว่าไปขี่ทริปเดียวลูกแตกไปเลยนะ เพราะว่า
มือระเบิดพี่
น้ำมันน่าจะบาง
มือระเบิด
ระเบิดเลยเหรอ
มือไม่อันมือระเบิดไงพี่
อ๋ออันมือระเบิดลูกสูบแตกแล้วเราไม่ได้ทำให้ช่วงนั้นมันก็ห่างๆกันนะ เพราะว่าต่างคนต่างงานเยอะอะไรเงี้ยแล้วมันอยู่ไกลพวกมึงเป็นโควิดกันเหรอ
ไม่โควิดระบาด
มึงอยู่ห่างๆกูไว้ประมาณแปดเมตร เฮ้ยอย่าใกล้รถเดี๋ยวรถไล่ นี่รถบิ๊กบอสเลยเนี่ยโอ้เจ็บตีนว่ะคนดูก็เนี่ยครับ อันนี้ก็จะมีรถพี่อันรถโกนิวรถพี่เกม แล้วก็คันนี้รถใครวะเนี่ย
โอ้สุดมากเลยพี่
รถใครไม่รู้อ่ะ
เข้าไปก่อนว่างๆนะ
ก็คันนี้ก็เป็นรถของพี่ยักษ์นะครับผมซึ่งเป็นสเต็ปลูกเดิมสเต็ปสองแล้วก็อันนี้เป็นเอ้ยรถใครอ่ะ
ดีมพี่ดีม
เยดเดอร์นี่มันแบบวัยรุ่นเอ้ยเดี๋ยวกูลองเบิ้ลให้ดูดีกว่าถ้าเป็นดีมนะเอ้ยฝากท่อด้วยท่อโบสระบุรี
สปอนเซอร์พี่สปอนเซอร์
โบสระบุรี ดูปากด้วย
อยากโดนแดกว่ะ เจ้าของสำนักอ่ะห้าเจ็ดจัดทริปดิ อยากโดนว่ะ
เนี่ยถ้าเป็นนี้นะมันจะเบิ้ลอย่างเงี้ย เออดัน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 นะอ่าใช่ไหมเออดัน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 เลยดังอย่างเงี้ยเลยนะเฮ้ยพิกัดวิอยู่เท่าไหร่วะพันเมตร ยังไม่รู้อ่ะ
ยังไม่รู้พี่
ได้ข่าวว่าวิยี่สิบแปด
ยี่สิบเจ็ดปลายๆ
ยี่สิบเจ็ดไปเลยเหรอมึงไปขี่คนเดียวให้ไอ้สัตว์แรงเกินไรไอ้เหี้ยแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวเราพาไปดูรถหลังรถ ด้วยเอาไหนๆก็เดินละมึงเดินให้สุดเลยเพราะมึงไม่ต้องมีใครทำคลิปรีวิวกูรีวิวให้คลิปเดียวเลยเฮ้ยอันนี้มันเนี่ยในตำนานนี่หว่าเจ๊สุดว่ะเฮ้ยนี่รถใครวะเนี่ยรถโนบิตะสเต็ปอะไรวะเนี่ย
ลูกเดิมพี่
ลูกเดิมกำลังอัด
ลูกเดิมใส่ร้อย
แรงเปล่า
ประมาณสองร้อยจีได้ได้พี่
โอ้โห
นี่
งั้นเอาไปก่อนเอาไปก่อนเฮ้ยคันนี้ก็รถน้องชายเฮ้ยอันนี้เหมือนกันนี่นี่เธอ
ยกมาเสือพันเหลืองครับพี่คันนี้
เธอต้องทำเสียงกันนะ เธอทำเสียงดิเธอทำเสียงดิเขาจะบิดตามคันเร่งนะ
เสียงอะไรวะ
ถ้าเครื่องหนึ่งก็ดอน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 บิดแล้วบอมบอมบอมมันจะกว้างไง ไอ้อ่านมาบิดเดี๋ยวกูทำให้ดู ตามตามคันเร่งมือเลย เออดัน
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว warm เครื่อง warm เครื่องเครื่องเย็นพี่อีพันห้า
อ่า อ่าดันดันดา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 ดันเจ็บคอไอ้สัตว์ อันนี้รถอันซุปเปอร์ซิ่งพันเมตรอยู่เท่าไหร่ตอนนี้
ยี่สิบเก้าจุดเจ็ด
ยี่สิบเก้าจุดเจ็ด
ใช่พี่
ร้อยห้าสิบเอ็ดยี่สิบแปดต้องมาแล้ว
มันเป็นสไตล์รถเหล็กพี่แผงคอเดิมตัด
ทำทำทำยากนะ
ใช่พี่
แล้วแฮนด์มึงต้องย่นเข้าไปขนาดนี้เลยเหรอมันเป็นสไตล์เนาะ แล้วเวลาขี่ขี่มันมึงมึงขี่ม้านั่งอ่ะ
นี่พี่
อู้อย่างนี้เหรอ
ไม่อ่าคนขับเขาชอบพี่คนขับ
อันนี้เขาเรียกปอกกระดานแล้วเนี่ย โอเค คันนี้ก็เอามาหวดในสนามเหมือนกัน
ใช่พี่
โอเค เป็นกำลังใจให้พี่อ๋ำด้วยแล้วกันนี่ครับ พามาดูคันนี้โอ้ยสัตว์ ดูจากไฟท้ายแล้วมึงน่าจะหงายบ่อยเติบอะไม่หงายก็แบบเล่นไฟท้ายขูดอะไรอย่างเงี้ย เออเนี่ยสองคันก็คันนี้เอฟเอ็กก็ค่อนข้างที่จะแจ๋วนะคนดูก็ พามาดูแล้วคลิปนี้ง่ายๆเลย ไม่อยากทำอะไรเนี่ยฝากด้วย รถสไลด์ขวัญใจสไลด์ออน บริการเคลื่อนย้ายรถ 24 ชั่วโมง เกมกล่องซิ่งสไลด์ออนเกมกล่องซิ่งสไลด์ออนเบอร์โทร 0 8 4 6 0 0 7 2 9 5 นะครับผมเหมือนไหมจ้าบมากครับฝากเกมกล่องซิ่งขอนแก่นไว้ด้วยครับ แล้วก็นี่ขั้นสุดท้ายเลย
ไอ้เพลงมันร้องอะไร
ป๋าเฟรม 90 องศาป๋าเฟรม 90แล้วลูกยายเอเฮ้ยแต่กูว่าทั้งหมดเลย กูต่อให้มึงทั้งหมดเลยเอาคันนี้กูไหม พันเมตรอะเอาเปล่าจีทากูนี่วัยรุ่นป่าไอ้เขารู้จักกันดีเลยนะ คลิปนี้คือกูเดินพูดอย่างเดียวอะแล้วอยากดูกูกินเฟรนช์ฟรายต่อไหม
อยากอยากกินแอปเปิ้ลน่ะ
เฮ้ยเปิ้ลพ่อมึงคือโรงแรมนี้นะครับ เป็นโรงแรมศรีอนันต์บูติกนะครับ ที่อยู่บุรีรัมย์ใครที่มาที่สนามก็สามารถมาติดต่อที่นี่ที่พักได้นะครับ
เย้
แต่อย่าลืมนะครับ ฉีดวัคซีนครบหนึ่งเข็ม
ฮะ
เข้าไม่ได้ครับต้องสองเข็มหนึ่งเข็มเข้าได้แต่ต้องเป็นไฟแนนซ์อะไฟเซอร์มึงก็แก้ดิมึงมึงไม่รับมุกอะฉีดต้องอ่าฉีดต้องเป็นหนึ่งเข็มไฟแนนซ์
ก็รอฟังอยู่อะ ไฟเซอร์
อ่าสองเข็มแอสตราเซเนก
ซิกา
เออ หรือจะเป็นซิโนกาก็ได้นะครับผม
ซิโนฟาร์ม
เฮ้ยมันมีซิโนกาก็มีก็ฉีด
อ้าวเหรอ
เข็มแรกซีโนแวค
อ่าฮะ
เข็มสองแอสตราเซเนกาก็กลายเป็นซิโนกา
อ่า
ปูอลาสก้า
ปูรัดก้าอร่อยเลยแหละเฮ้ยไหนๆก็ไหนๆแล้วโก๋นิวเลี้ยงปูรัดก้าในวันเนี้ย
มันเป็นยังไงพี่ไม่เคยกินเลย
มันจะเป็นตัวประมาณเนี้ย ตัวละสามพันกว่าใจว่าเลี้ยงพี่เลี้ยงน้อง
ได้ได้
มันพูดแล้วมึงก็เนี่ยแล้วกัน เอาง่ายๆนะเกดมึงเป็นพยานนะ
อืม อืม
ถ้ามันไม่เลี้ยงนะจัดพี่จัดน้องเลยอะวันเนี้ย
อืม อืม
เออกุ้งล็อบสเตอร์เธอเลี้ยงบ้างดิหาปูรัดก้ามากินก่อนดีกว่าวันเนี้ย
มึงยังติดแดงสายแปดกูอยู่เลยสี่ร้อยอะ
ไม่ได้นะพี่
แดงสายสี่มันแบบว่า
เอาอย่าเซลเขามากนะเขาเริ่มโกรธแล้วนะสายแปดแล้วนะ
ใช่เหรอ
ลูกพี่กูแต่ก่อนอะอยากใครอยากรู้ประวัติแดงแดงสายสายสี่ไหมกูจะพูดให้ฟังเลย อยากรู้เปล่าไม่มีใครอยากรู้ครับคนดูเพราะไม่มีใครกล้าไง
อันไหนเราอะไร
ถ้าใครอยากรู้ประวัติแดงสายสี่บวกหนึ่งตอนนี้เลยเดี๋ยวพี่จะบอกเดี๋ยวกูขอเลื่อนลงไปดูก่อนนะแป๊บนึงเสือกอยากรู้กันนะพวกมึงอะป้าเข้าบ้านกันดีกว่าเฮ้ยไอ้น้องเตรียมรถกันให้พร้อมเดี๋ยวไปไปหวดกันเฮ้ยนี่มันออกมาแล้วอะอ้าวดัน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 พี่บอกเลยว่าแบบว่าไม่ได้แอคอาร์ตสมาร์ทด็อกอะไรอยู่ละ
เอาแล้วบอกครับผม
เฮ้ยคุยเลยไอ้สัส
จะไปไหนกัน
กูจะมาเล่าประวัติน้าแดงสายสี่ให้ฟัง
แหมมาเล่าประวัติด้วย
อะมึงอยากฟังไหม
เออ
อะมามานั่งเล่ากูเลยมานั่งเล่ากู
เอาผมจะนั่งผมจะนั่งเล่าไงผมต้องฟังสิ
มึงต้องเป็นคนถามกู
อ๋อ อะ
เนี่ยเอานั่งลง
เออ
แต่ก่อนเนี่ย คนอยากรู้ว่าน้าแดงสายสี่เนี่ยเขาทำอาชีพอะไรมาก่อน
อืม อะ
อืม
เอางี้พี่บอกมาเลยดีกว่า
แต่ก่อนเนี่ยเขาอะเขาเป็นกระเป๋ารถเมล์คือทุกเช้าเขาต้องไปขึ้นรถเมล์เป็นกระเป๋ารถเมล์ตลอด
อ่า อ๋อ
แล้วอยู่ดีพอดีวันหนึง
อ่า
ไอ้เหี้ยเอ้ยโชเฟอร์ชวนแดกเหล้า
โอ้โหเกมเมาเลยดิว่างั้นเถอะ
เท่านั้นแหละ
ทำไมอะโอ้โห
เมา ตกรถเมล์
เฮ้ย
แถแทะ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 
โอ้โห
ไหลฉีกเย็บห้าเข็ม
โอ้โหสัตว์
ร้องยัง
หมาเอ้ยไม่ใช่เอ้ยเอ้ยไอ้ตัดออกตัดออกนะไอ้สัตว์นะ
เอ้ย นั่นแหละ แล้วจากนั้นอะ แกก็เลยไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
อ่า
โรงพยาบาลอยู่สายสี่ไง
อ่าแล้วเพื่อน
พวกเลยบอกว่าเดี๋ยวแกอะไม่ต้องไปขึ้นรถเมล์ละเดี๋ยวแกมาเชื่อมท่อให้ฉันดีกว่า
อ่า
ไปฝึกงานร้านท่อ
อ๋อ อ่า
ก็เลยเริ่มทำท่อให้เสียเป็นเลยทำท่อตีแบรนด์ตลาดมาเมื่อประมาณ 10 ปีที่แล้ว
เย็ด
ก็เลยเริ่มมีชื่อเสียงมาเขาเลยเรียกว่า DS4 หรือแดงสายสี่
เย็ดเอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเขาย้ายจากสายแปดมาเลยเหรอ
ย้ายมาเลยเพราะว่า
อ๋อไม่กลับไปแล้วสายแปดอยู่สายสี่รุ่งกว่า
ใช่ ใช่ก็เลยตอนนี้ก็เลยจากกระเป๋ารถเมล์ก็เลยกลายเป็นคนที่รวยมาก
ประวัติความเป็นมาของเขา เย้ทำท่อขาย
เป็นเจ้าของธุรกิจทำท่อขายแบรนด์แดงสายสี่
เย้
DS4 หรือ Mr. Latte
ยอด
มึงว่ากูโปรโมทหนักไหม
โปรโมทหนักมาก
ถ้าไม่เข้าสปอนเซอร์กูก็
ก็ไม่รู้ยังไงละ
ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วล่ะ แต่อะไรวันนี้มึงมีความพร้อมยังไงบ้างวะที่จะไปบวก น้องๆจากทางบ้านถามว่าป๋าเฟรมจะเก้าสิบไหมวันนี้
น่าจะไม่มีทางนะ เพราะว่าป่าเฟรมเคย 90 แล้ว คุมคันเร่งอยู่แล้วอะ
คิดว่าเวลาออกออกออกตัวเกียร์หนึ่งเนี่ยจะใช้เปอร์เซ็นต์คันเร่งประมาณเท่าไหร่
ประมาณสักแปดสิบ
แปดสิบเลยนะ
ใช่
เลี้ยงคัดเอา
โอ้โห อม อมจังหนับอะ
เลี้ยงคือแบบว่าตอนนี้เป็นแล้ว
เป็นแล้ว
เฮ้ยฝากถึงผู้ชมทางบ้านหน่อยว่า สนามนี้เราจะมาเป็น number one หรือ number two บอกกันไป
สนามนี้นะผมบอกเลยแก๊งสอจอนะ number one ทุกคน
อืม
อ่า เพราะว่าท้ายแรงมาก
อืมใครก็ได้นะ
อ่า
ที่คิดว่าแรงๆอะหรือ Youtuber ที่คิดว่าแรงๆที่ว่ารถขนขิงอะไรเงี้ย
อ่า รถขนขิงนู่นไงมันขนเข้ามาเต็มเลยพวกนั้นนะมารอเสิร์ฟแล้วอยู่นะ
เออ ขอชิมหน่อย นะสจขอชิมหน่อย ขอชิมจริงๆเนี่ยนี่ขนาดแผลยังไม่หายนะ
อ๋อ อ่า
เออ น้องๆ ถามหลายๆคนว่ากูเรื่องอะไรกูบอกไปคลิปที่แล้วแล้วไอสัตว์ตอนตอนอัดไม่เป็นไร
เออ
ยกล้อไม่เป็นไร
ยกล้อพอลงมาปุ๊บ
พอชะลอเป็นไง
อ่า เบรก
ลื่นตะไคร่น้ำล้มไอสัตว์
ลื่นตะไคร่น้ำตอนลื่นนะ ผมบอกว่ามันเป็นท่าที่เท่มาก เอาไปฮึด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 อย่างเงี้ย
คือแบบเสียงแม่งมาเลยตึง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 คือ
เออ
drift มาเลยว้า
อืม drift เสร็จปุ๊บมีการหันมามองหน้าผมนะ
drift เอออย่าเหยียบ
มองทำไมไม่รู้ไม่เข้าใจเหมือนกันโอ้
อย่าเหยียบกูอย่าเหยียบกูโอเคครับคนดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เออ
subscribe กดติดตามไปที่หนึ่งที่หมดติดตาม Facebook ที่โชคบุตรจันทร์วงศกรทัศนาแล้วก็ช่องป๋าเฟรม90องศา
จัดไป
ไว้เจอกันในสนามนะครับ EP ต่อไปนะครับ ใครอยากให้พี่เอาเขียวอีไปบวกกับใครคอมเมนต์ไว้ข้างล่างจะพยายามอ่านกูเจอถ้ากูเจอตามที่มึงบอกนะเดี๋ยวกูจะซ้ำแซะเข้าไปเหนียวกับแม่งเลย
เย้
เทียบเทียบข้างรถมาได้เลยแล้วก็เหนียวเลยอยู่ที่ว่าสนามเขาจะให้เราจัดตำแหน่งให้เราบวกกับใครด้วยเพราะว่า
อ่า อ่า
มันอันตรายเขาก็จะเลือกเอาว่าคนเนี้ยขับรถรู้จักความไหมให้มาบวกกับเราประมาณนี้ครับเพราะใครขับรถไม่รู้จักความก็ระวังโดนลูกปืนไปเจอกันใหม่สวัสดีครับ
ใช่ โอ้โหลูกปืนไอ้เหี้ย